อย่างในพละศึกษา ในระบบการศึกษาพละศึกษาเนี่ย เราถ่ายทอดว่าเป็นมวยพระเจ้าเสือ ส่วนของครูแดนเนี่ยไปเรียนลึกซึ้งเข้าไปอีก
ครับ
มวยตำรับพระยาพิชัยดาบหักเข้าไปอีก ทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันยังไงคะ
ในเรื่องของศิลปะมวยไทยโบราณนะก็คือมวยไทยโบราณเนี่ยก็ศาสตร์และศิลป์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ของแผ่นดินศิลป์ของนักสู้นะครับศิลปะในแต่ละศาสตร์เนี่ยก็จะมีความละไม้คล้ายคลึงกันแต่ลีลาท่าทางและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมันจะแตกต่างกันออกไป ในส่วนของตำรับมวยพระเจ้าเสือที่เราศึกษาอยู่ในระบบในขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าชื่อท่าแม่ไม้ลูกไม้นะครับเป็นชื่อที่เขาใช้ในราชสำนักเช่น ท่าแม่ไม้สิบห้าท่าสลับฟันปลาปักษาแหวกลังชวาซัดหอกอีเหนาแทงกิจเราจะสังเกตว่าถ้าเราไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยคำมันจะคล้องจองกันและเป็นคำที่ใช้ในราชสำนักแต่ถ้าเป็นมวยท่าเสาหรือมวยพระยาพิชัยดาบหักก็เป็นมวยตามหูเป็นมวยตามหัวเมืองชื่อเรียกก็จะเป็นแบบบ้านๆก็คือท่าที่หนึ่งท่าที่สองไม้สองไม้สามนะครับจะมีความแตกต่างกันแล้วก็ในสมัยโบราณนะครับก็จะมีมวยหลักๆอยู่สี่สายสี่สายหลักๆที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือมวยโคราช นะครับมวยลพบุรีมวยชัยยาแล้วก็มวยท่าเสาแต่ละเราจะสังเกตได้ว่ามวยลพบุรีก็จะอยู่ในเขตพระนครใช่ไหมครับมวยท่าเสาก็จะอยู่ทางภาคเหนือที่เป็นหัวเมืองหน้าด่านสำคัญนะครับทางภาคเหนือนะครับมวยชัยยาก็จะอยู่ทางภาคใต้นะครับมวยโคราชก็จะเป็นไปอยู่ในส่วนของหัวเมืองที่อยู่ทางภาคอีสานที่เป็นหัวเมืองใหญ่ฉะนั้นแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยในสมัยก่อนจะมีการเรียนมวยนะครับใช่ไหมครับก็เหมือนปัจจุบันนี้ที่มีชื่อค่ายหลายๆค่ายที่ขึ้นมาจะไม่เหมือนกันครูก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าลักษณะพอเรามองรู้เลยว่าเป็นมวยไทยถามว่าสิ่งที่จะบ่งบอกได้ยังไงว่าเมื่อมีสำนักมวยต่างๆเกิดขึ้นมามากมายแล้วคุณมาจากสายไหนคุณเป็นมวยของสายไหนเขาดูกันจากการไล่ลำไหว้ครูครับคุณสายสวรรค์ก็คือถ้าสมมติคุณการไหว้ครูคือเวลามวยไทยนะครับเป็นศาสตร์และศิลป์แขนงเดียวบนโลกใบนี้ที่ก่อนการแข่งขันจะต้องมีการไล่ลำไหว้ครูฉะนั้นการไล่ลำไหว้ครูเป็นการบอกว่าสมมติคุณสายสวรรค์
อืม อืม
ไล่ลำท่าแบบนี้เฮ้ยคุณสายสวรรค์เป็นมวยชายาใช่ไหมอ๋อใช่ผมก็เป็นมวยชายานี่แล้วแสดงว่าเป็นศิษย์ครูคนเดียวกันก็สู้กันไม่ได้ในสมัยก่อนเพราะว่าในสมัยก่อน
ค่ะ อ๋อ อืม
มันไม่มีเทคโนโลยีนะครับว่าเฮ้ยคุณเป็นสายนี้มีมันมีมีมีกางเกงมีมีเขียนบอกว่าสอนภากาศหรือสปปมุกหรืออะไรเงี้ยครับหรือเป็นพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอย่างเงี้ยมันไม่มีมันก็ดูกันจากท่าทางก็เสร็จแล้วไหว้ครูเสร็จก็ถามว่าเฮ้ยคุณเรียนมากับไหนอ๋อผมเรียนมาจากครูแดนอ้าวคุณสายสวรรค์ก็เรียนมาจากครูแดนอ้าวเป็นศิษย์เป็นศิษย์สำนักเดียวกันงั้นต่อยกันไปได้ก็ลงจากเวทีอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นเป็นเสน่ห์
อ๋อมีแบบนี้ด้วย ค่ะ
ใช่ครับในสมัยโบราณครับ
ค่ะ แปลว่าการดูว่าจะเป็นสายไหน สายไหนเนี่ย เขาดูกันที่ไหว้ครู ดังนั้นการไหว้ครูจึงเป็นส่วนหนึ่งซึ่งจะคัดกรองแล้วก็แยกแยะฝีไม้ลายมือ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นครูเดียวกัน สำนักเดียวกัน ห้ามชกกันเหรอคะ? เออ
ใช่ครับในในสมัยโบราณจะชกกันไม่ได้ครับ จะชกกันไม่ได้ปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นค่ายในสำนัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นศิษย์ ค่ายเดียวกันเนี่ยเขาจะชกกันไม่ได้ แต่ถ้าถ้าสมัยก่อนนี่ก็คือเพราะว่ามันเป็นคือศิษย์ครูคนเดียวกันเขาจะไม่ไม่สู้กันเหมือนกับครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาทางศาสตร์อาคมหรือว่าของวิชามวยไทยเหมือนกันถ้าเป็นศิษย์สำนักเดียวกันเราจะมีคือเราจะเคารพครูบาอาจารย์การชกมวยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆของมวยไทยคือการไหว้ครูนะครับศิลปะความ
ค่ะ ค่ะ
การไหว้ครูที่ไม่เหมือนชาติใดมันชาติไหนจะก๊อปเราไม่ได้เพราะว่าศิลปะตรงนี้มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ครูได้สั่งสมแล้วก็กลั่นกรองคิดค้นขึ้นมาเป็นแบบฉบับของมวยไทย
ค่ะ อย่างไหว้ครูมวยไทย ซึ่งทำสถิติของกองทัพบกเนี่ย งาน
ครับ
ใหญ่อลังการระดับประเทศ แล้วก็สร้างสถิติระดับโลกเนี่ย อันนี้คือเรียกว่าเป็นท่าทางที่เป็นศิลปะสายไหนยังไงคะ
อ๋ออันนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นตำรับของสายพระเจ้าเสือก็คือสายพระลักษะนี่แหละครับเป็นสายแกนกลางสายพระลักษาเป็นสายหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในปัจจุบันนะครับถ้าถ้าไม่มีมวยสายพระลักษาเนี่ย
ค่ะ
มวยไทยจะลงไปสู่การศึกษาระบบการศึกษาค่อนข้างยากเพราะว่า
อืม
ในระบบมวยไทยของพระลักษาเนี่ยเขาจะจัดระบบการเรียนที่เป็น step ขั้นตอนนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีความน่าสนใจในเรื่องของชื่อท่าแม่ไม้ลูกไม้กลมวยนะครับแค่ว่าการใช้หมัดเนี่ยถ้าคุณสายสวรรค์ว่า
อืม
เราคิดว่ามวยไทยมันมีอยู่หมัดตรงหมัดงัดหมัดตวัดใช่ไหมครับมีอยู่
อือ ๆ
สามสี่ หมัดหลักๆแต่ถ้าเป็นตำรับของพระเจ้าเสือ การใช้หมัดของในพระเจ้าเสือจะมีทั้งหมดสิบห้าท่า ศอกนะครับศอกนี่มีมากหน่อยยี่สิบสี่ท่าเลยครับเท้านี่สิบห้าท่าใช่ไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่า เราเยาวชนไทยหรือครูมวยไทยต้องมีการแบ่งเลเวลในการสอนฉะนั้นมวยสายพระรักษาจึงเป็นมวยที่มีบทบาทสำคัญในปัจจุบันแล้วก็ที่เราลำมวยในการบันทึกสถิติโลกก็คือ Guinness World เนี่ยนะ Guinness Record เนี่ยก็คือว่าเราลำมวยสายพระเจ้าเสือแล้วก็อาจจะมีท่าทางต่างๆที่มาจากมวยสายอื่นบ้างต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่ามวยพระเจ้าเสือคือเป็นมวยในพระราชวังพระเจ้าเสือเป็นพระมหากษัตริย์ถูกต้องไหมครับก็คือ
ค่ะ
ฉะนั้นพระมหากษัตริย์ก็คือจะต้องมีทนายเลือกทนายเลือกที่มาก็คือการคัดเลือก ผู้ที่มีฝีมือในเรื่องของเพลงดาบเพลงมวยเพื่อเข้ามารับใช้ เป็นทหารรักษาพระองค์ฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อแต่ละภาคมาคุณสายสวรรค์มาจากภาคเหนือผมมาจากภาคใต้อีกท่านหนึ่งมาจากภาคอีสานอีกคนหนึ่งมาจากภาคกลางฉะนั้นมวยทุกอย่างมันก็จะมารวมกันอยู่ในมวยราชสำนักครับฉะนั้นมวยตำรับพระเจ้าเสือจึงเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
มีอะไรอยู่ในในมวยที่มันเป็นเหมือนแกนกลางเหมือนหลอมมวยทุกอย่างเข้ามาด้วยกันเพราะว่าสิ่งที่จะให้พระมหากษัตริย์เรียนต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับฉะนั้น
อืม อืม ดีที่สุดอืม
ถูกต้องไหมครับแต่ละสายก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันต้องมีการแลกเปลี่ยนประลองยุทธกันฉะนั้นตำรับมวยพระเจ้าเสือจึงเป็นมวยที่มีความดุดันแล้วก็มีพิษสงค่อนข้างมากแล้วก็มีชื่อท่าที่มันเรียนเป็นระบบแล้วก็เวลานักนักนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ได้ศึกษานี่ได้เรียนจะเกิดความภาคภูมิใจว่ามันเป็นตำรับมวยของพระมหากษัตริย์ที่ศึกษาเล่าเรียนครับ
อืม ค่ะ ทีนี้การไหว้ครูมวยไทยเนี่ยมันสำคัญยังไง มันเหมือนกับการ warm up ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาอย่างอื่นไหมคะ หรือว่ามันมีอะไรที่มันเป็นพิเศษและเคล็ดลับมากกว่านั้นคะ
ครับจริงๆการไหว้ครูนี่ครับก็ถือว่าการไหว้ครูหมายถึงว่าเป็นการแสดงออกถึงการเคารพต่อครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้นะครับเป็นการรำลึกถึง
อืม
ผู้เป็นต้นสายของครูมวยนะครับสังเกตได้ว่าสมมติมวยมวยของผมนะครับเป็นมวยสายท่าเสาฉะนั้นท่าและลำไหว้ครูก็จะเป็นการรำลึกถึงครูต้นสายก็คือสายท่าเสาก็คือเป็นท่ามันจะมีท่าอยู่สองท่าหลักๆก็คือท่าส่องเมฆ
อืม
ก็แล้วแล้วแล้วก็ท่าไต่เมฆ
อืม
ฉะนั้นเราจะได้ยินคำว่าเมฆสองเมฆถูกต้องไหมครับคือสองเมฆสองเมฆคือลักษณะการนี้ครับส่องขึ้นบนบนฟ้าสองเมฆไต่เมฆก็คือไต่ปีนขึ้นไปหาครูเมฆบนสวรรค์หรือบนท้องฟ้าครูเมฆก็คือครูมวยสายท่าเสาที่ในในตำนานนะครับพญาพิชัยไปศึกษากับครูเมฆแห่งบ้านท่าเสา
อา ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมวยสายนี้จึงมีที่มาว่าเอ่อเป็นการเป็นการระลึกถึงครูมวยก็คือครูเมฆบ้านท่าเสาถ้าสายชายาก็จะระลึกถึงปรมาจารย์เขตศรียาภัยที่เป็นผู้ก่อตั้งท่าไหว้ครูเขาก็จะมีท่าครูของเขา
อืม
ฉะนั้นการไหว้ครูถึงว่าเป็นเป็นตัวบท
อ๋อ
ที่บัญญัติในเรื่องของความกตัญญูความกตเวทีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคุณสายสวรรค์ครับการไหว้ครูมันหมายถึงว่าการรวบรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งการผูกจิตผูกใจผูกกับคาถาอาคมสมัยก่อนนะครับการไหว้ครูมันไม่ใช่แค่ไหว้เหมือนปัจจุบันแต่การไหว้ครูอันดับแรกที่เราต้องกราบคือกราบพระแม่ธรณีหมายความว่ายังไงครับพระแม่ธรณีคือเราเหยียบอยู่บนพื้นพื้นแม่ธรณีเนี่ยเราต้องมีการทำความเคารพก่อนหนึ่งครั้งแล้วเวลาขึ้นไปยืนบนลานวัดสมัยก่อนจะเป็นลานดินนะครับต้องมีการกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นการบริกรรมคาถาในสมัยก่อนคือถ้าเราไปสมัยก่อนการชกมวยครับโบราณนะครับคุณสายสวนครับเราจะไม่จ้องตาคู่ต่อสู้เพราะว่าอะไรครับเราอาจจะถูกณจังงังณจังงังหมายความว่าเราจ้องตาแล้วก็จะมึนงงงวยไปหมด
อืม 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 อืม
นะครับฉะนั้นหรือมันจะมีการบทบังคาถาอาคมไม่ให้เราเห็นคู่ต่อสู้บางคนอาจจะเข้าไปในเขตที่เขาเขียนอักขระอักขระไว้แล้วก็จะมืดมนหรือทำให้เรางุนงงมันก็ต้องมีท่าไหว้ครูมันจะเกิดท่าสามขุม
อ๋อ
การดูแล้วก็มีการบริกรรมคาถาที่เราได้ศึกษามาอย่างเช่นผมก็มีโอกาสได้ศึกษาในเชิงลึกของมวยโบราณที่เป็นมวยท่าเสามันจะมีคาถาอาคมที่กำกับตั้งแต่การพันมือเลยครับการพันมือต้องลงคาถาอะไรการสวมมงคลแม้กระทั่งการขึ้นเวทีต้องกราบอะไรต้องมีบทคาถาอะไรที่ต้องพูดเพราะว่าโบราณมันจะถูกมันจะถูกส่งต่อแบบนี้ฉะนั้นมวยโบราณมันจะมี
อื ม
ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่ เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาค่อนข้างมากที่ที่ที่มันซ่อนอยู่ในการไหว้ครู
อืมอื
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดครับการไหว้ครูคือในปัจจุบันถ้าหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาเรียกว่าต้องมีการ
ม ๆๆ
warm up ร่างกายก่อนการแข่งขันใช่ไหมครับแต่ครูในสมัยก่อนของเราเก่งมากคือมันเป็นกุศโลบายว่าในท่าไล่ลำให้ครูเราจะสังเกตว่ามันเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเช่นท่าสอดสร้อยมาลาเงี้ยเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคือให้เรากล้ามเนื้อเราพร้อมที่จะเกิดการต่อสู้นะครับก็ถือว่าเป็นมรดกอันชาญฉลาดของครูมวยครับ
อืม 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 อ๋อค่ะ